ภาษาอังกฤษสำคัญยังไงกับเรา เนื่องจากเป็นคาบแรกนะคะ ครูเลยอยากจะให้เธอทำกิจกรรมอย่างหนึ่ง ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอทีวีนี้อ่ะลองอ่านกันสิอ่านว่าอะไรคะ Important to อ่ะคืออะไรเอ่ย คืออะไร ภาษาอังกฤษสำคัญยังไงกับเรา นะคะ กิจกรรมนี้ไม่มีถูกมีผิด เพียงแต่ครูอยากจะให้เราได้ทบทวนว่า วิชาที่ครูสอนเนี่ย มันมีความจำเป็นหรือความสำคัญกับชีวิตของนักเรียนหรือเปล่า นะคะในกระดาษนี้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยหนูเขียนความสำคัญของวิชาภาษาอังกฤษ ที่หนูคิดว่ามันสำคัญกับชีวิตหนูนะคะ ส่วนด้านหลังเขียนชื่อชั้นเลขที่นามสกุล มีใครเขียนแนวนอนไปแล้วบ้างคะ ไม่มีนะ เขียนแนวตั้งนะคะ มันจะได้ง่ายต่อการเก็บของครู เนาะโอเคห้องนี้รับทราบ เข้าใจใช่ไหมคะ Understand? Yes. โอเคอาจัดการค่ะ